สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมารีวิวนะครับชุดเครื่องมือ 97 ชิ้นของ Total นะฮะต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยมีอุปกรณ์เนี่ยครบเลยนะครับเผื่อว่าใครเนี่ยกำลังดูเครื่องมืออยู่นะครับหรือว่าชุดเครื่องมืออยู่เนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นตัวเลือกนะครับในการตัดสินใจหรือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ ลองมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันชั้นแรกก่อนนะครับว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าผมใช้งานไปแล้วนะครับ ก็นะครับหลักๆเลยนะครับในชั้นแรกเนี่ยก็จะมีลูกบล็อกต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวก๊อกแก๊กนะก๊อกแก๊กเนี่ยก็จะมีสองขนาดขนาดตัวใหญ่นะชุดนี้นะครับชุดนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะใช้กับชุดด้านด้านบนนี้เลยทั้งหมดเลยครับก็จะมีลูกบล็อกขนาดตั้งแต่ สิบ มิลนะครับขนาด สิบ มิลจนถึงขนาดใหญ่สุดตัวนี้นะครับ สามสิบสอง มิลนะครับใหญ่ที่สุดนะ ก็นี่ครับก๊อกแก๊กก็สามารถที่จะปรับได้นะครับสองทิศทางนะครับ วิธีการใช้ก็ไม่ยากเนาะเวลาใช้ก็นะครับกดนิดนึงนะครับแล้วก็เสียบตัวนี้ลงไปนะครับ เวลาจะเอาออกก็กด นะก็หลุดเลย นะ เป็นตัวใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ นะแล้วก็ใช้ในการขันนะฮะได้ ปรับได้นะครับขันออกขันเข้า หรือจะใช้ร่วมกับพวกข้อต่อต่างๆนะครับก็มีนะ เราสามารถที่จะสวมนะครับกับตัวข้อต่อนะเผื่อว่าตำแหน่งที่เราใช้งานอยู่ลึกนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาใส่ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ หรืออย่างหนึ่งครับเขาก็จะมีเป็นข้องอนะครับข้องอ ที่สามารถเอาไว้ปรับนะครับเข้าองศายากๆนะครับเนี่ยตัวนี้นะนี่ครับงอแบบนี้นะเราก็ตัวนี้มาใส่ นี่นะครับ นี้นะครับแล้วขัน ตัวข้องอก็จะช่วยนะแบบมุมเข้ายากๆแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่มากนะก็สวมได้นะครับเป็นชุดของเขาเลยนะครับ นี่นะครับโอเค อันนี้ก็เป็นก๊อกแก๊กชุดแรกนะแล้วก็จะมีตัว ที นะฮะตัวนี้ผมขอเรียกตัว ที แล้วกันเนาะก็ใช้ร่วมกับตัวนี้ได้นะครับเอาจริงก็คือใช้ร่วมกับตัวนี้แหละตัวเดิมนี่แหละครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับนี่ แล้วเราก็ใส่นะ ลูกบล็อกนะครับตามที่เราต้องการแล้วก็สามารถที่จะเลื่อนตรงนี้ได้นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแล้วขันไปนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีนะฮะลูกบล็อกยาวเนี่ยมาให้สองตัวนะนี่ครับก็จะเป็นขนาดยี่สิบเอ็ดมิลกับตัวสิบหกมิลนะครับ จะเป็นลูกบล็อกยาวก็สามารถที่จะใส่กับอันนี้ได้เลยนะครับแบบนี้ นี่ครับ สามารถใส่กับตัวก๊อกแก๊กของเราได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแรกนะชุดแรกนะก็คือลูกบล็อก ชุดใหญ่นะฮะก็จะใช้ร่วมกับตัวก๊อกแก๊กตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นชุดนี้นะอันนี้ก็เป็นชุดพวกไขควงนะครับก็จะมี ดอกไขควงมาให้นะหลายแบบเลยนะครับ นี่ครับไล่ไปเลยนะครับมี พี เอช ทู แค่หนึ่งอันนะครับ นอกนั้นก็จะแบบเป็นหัวลักษณะอื่นๆนะครับแบบนี้นะครับเวลาใช้งานก็ใช้ร่วมกับตัว อ่านี้นะครับเราก็ต้องสวมตัวนี้เข้าไปก่อนนะแล้วเราก็เลือกหัวที่จะใช้เนี่ยมา เนี่ยครับก็มาสวมแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ แบบนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ใช้งานปกตินะครับ ชุดถัดมานะครับชุดถัดมาก็จะเป็นตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับก๊อกแก๊กชุดแรกนะชุดใหญ่อันนี้จะเป็นชุดเล็กนะครับการทำงานเหมือนกันนะครับมีข้อต่อยาวมาให้เหมือนกันนะครับเนี่ยสามารถที่จะต่อใช้กับ ลูกบล็อกตัวเล็กได้นะครับก็ลูกบล็อกเนี่ยตัวเล็กชุดเล็กเนี่ยจะมีขนาด ตั้งแต่นะครับ ตั้งแต่สี่มิลนะครับสี่มิลนะจนถึงขนาดสิบสี่มิลนะครับ ที่ผมดูนะครับใช้กับชุดเล็กนะครับตัวนี้ได้ นะลักษณะการใช้งานก็จะเหมือนกับตัวชุดใหญ่เลยนะครับ เราจะสวมกับลูกบล็อกโดยตรงแบบนี้ก็ได้นะครับปรับได้นะครับซ้ายขวา นี่เวลาออกก็กดออกเหมือนกันแบบนี้ หรือจะต่อกับก้านนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ใส่นะครับใช้งาน นะครับนี่แบบนี้นะครับรวมถึงเขาก็มีอันนี้มาให้ด้วยนะครับตัวข้องอนะครับ ข้องอปรับองศานะครับเวลาเราใช้งานมุมยากๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนะนี่ สามารถที่จะสวมนะครับแล้วก็ใส่ ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับคล้ายๆกับตัวชุดใหญ่เลยนะครับแบบนี้ นั่นเองโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะมีชุดหกเหลี่ยมนะ ประแจหกเหลี่ยมนะครับก็มีตั้งแต่ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับจนถึงสิบมิลนะครับผมนี่ก็เป็นชุดนี้นะครับ ก็โอเคสำหรับตัวด้านบนนะครับ ชั้นด้านบนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับตามที่ผมได้ มาดูในส่วนของชั้นที่สองนะครับก็จะเป็นเหมือนลิ้นชักสไลด์นะครับลิ้นชักสไลด์แบบนี้นะครับ ก็ในชั้นนี้ก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะอย่างแรกคือชุดประแจนะครับ ประแจ อ่าแบบนี้นะครับฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นปากตายนะครับฝั่งหนึ่งก็เป็นแหวนแบบนี้เลยนะครับต้องบอกว่าเหล็กที่เขาใช้ทำก็คือหนาแข็งแรงเลยนะครับ ตัว วัสดุที่เคลือบนะครับ โครมวานาเดียมนะครับเขียนไว้ แบบนี้นะครับ ก็ขนาดมีตั้งแต่ขนาดเล็กสุดเนี่ยก็คือหกนะครับ ขนาดหกมิลนะครับ แล้วก็ใหญ่สุดก็คือสิบเจ็ดมิลนะครับ ถัดมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไขควงนะฮะก็จะมีทั้งไขควงปากแบนนะครับ ไขควงปากแฉกนะครับ ก็มีตั้งแต่ขนาดใหญ่จนถึงขนาดเล็กนะครับ ตรงก้นเขาเนี่ยเขาก็จะบอกอยู่นะว่าขนาดเท่าไหร่ อย่างอันนี้ก็เป็นปากแบนขนาดแปดมิลนะครับ ยาวหนึ่งร้อยห้าสิบมิล ก็คือสิบห้าเซนนั่นแหละนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ปากแฉกนะครับ ชุบโครมวานาเดียมเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะบอกว่าเป็น ปากแฉกเนี่ย พี เอช ทู นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลนะครับ ความยาวนะ จนถึงตัวเล็กสุดนะ ตัวเล็กสุดนี้ก็ จะมีขนาดนะฮะเราลองดูกันนะ ตัวเล็กสุดก็มีทั้งแบนทั้งปากแฉกเหมือนกันนะครับ เนี่ยปากแบนก็อยู่ขนาดที่ สามจุดห้า มิลยาว เจ็ดสิบห้า มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ปากแบน ส่วนปากแฉกนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว พี เอช ศูนย์ นะครับ พี เอช ศูนย์ ยาว เจ็ดสิบห้า มิลนะครับ หรือ เจ็ด เซนนั่นเอง เจ็ดจุดห้า เซนนะครับ นี่ชั้นสองก็มีประมาณนี้นะครับ มาดูชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้นสุดท้ายนี่ก็น่าจะเป็น พวกอุปกรณ์เกี่ยวกับคีมต่างๆนะครับ ก็จะมีคีม คีมตัดนะครับนี่คีมตัดนะ ตัดสายไฟตัดลวดตัดอะไรต่างๆนะครับ ตัดได้ดีเลยนะ ใช้กับงาน ต่างๆเนี่ยได้ดีนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นคีม ตัดด้วยแล้วก็หนีบด้วยคีบด้วยนะครับ นี่คีมปากแหลมนะครับ อันนี้เป็นคีมที่สามารถที่จะปรับได้นะ ถ้าผมไม่รู้ว่าเรียกผิดหรือเปล่านะ เป็นคล้ายๆประแจคอม้านะ ใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้นะ นอกจากคีมสี่ตัวแล้วนะครับ ก็จะมีประแจเลื่อนนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถนะขยับได้ ระยะในการใช้งานได้ถึงสามสิบห้ามิลเลยนะครับสามสิบห้ามิล นี่ครับ วัสดุที่ทำผมก็ต้องบอกว่าดีเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นโครมวานาเดียมทั้งหมดเลยนะครับ ที่เขาชุบมานะครับ ชุบแข็งมา นี่ครับ ขนาดสิบนิ้วนะครับ ความความความยาวของเขานะ หรือสองร้อยห้าสิบ สิบมิลลิเมตรนั่นเองนะครับ เนี่ยสามารถที่จะเลื่อนปรับใช้งานได้นะ ก็ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ แล้วก็จะมีตลับเมตรครับ ตลับเมตรขนาดความยาวสามเมตรนะครับ มาให้ แล้วก็มีคัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์นี่ผมก็ลองใช้งานแล้วนะครับ ต้องบอกว่าคมเลยทีเดียวนะ สามารถที่จะกดเปลี่ยนใบได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเครื่องมือชุดนี้นะครับ เป็นชุด เก้าสิบเจ็ด ชิ้นนะครับของ Total นะฮะรุ่นก็ตามที่ผมได้ขึ้นตรง ต้นคลิปไปให้แล้วนะครับ ว่ารุ่นอะไรนะฮะก็สามารถที่จะลองดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นะครับ หรือว่า ข้อมูลเนี่ยของเครื่องมือเนี่ยแนบไว้ให้นะครับ สามารถที่จะลองเข้าไปดูได้นะครับว่า น่าสนใจหรือว่ามีอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเหมาะกับการทำงานของเราหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ กล่องเครื่องมือของเขาเนี่ยตัวนี้สามารถที่จะล็อกได้นะครับ เวลาเรานะปิดฝาหรือว่าล็อกไปแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถเปิดลิ้นชักอะไรต่างๆได้นะครับ เราต้องตัวเปิดฝาด้านบนก่อนนะครับ ตัวลิ้นชักเนี่ยถึงจะเปิดได้นะ มันก็ทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายครับในการเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆนะไม่ต้องกลัวว่าลิ้นชักเนี่ยมันจะเปิดเองนะครับนี่ครับเวลาเราล็อกนะครับด้านบนแล้วนะครับลิ้นชักด้านล่างก็จะเปิดไม่ได้นะครับ ต่อให้เราเอียงหรือคว่ำหน้านะครับ ลิ้นชักก็ไม่เปิดนะครับก็นี้เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่เราต้องทราบนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ